สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ์ด Happy New Year 2022 กันนะครับ จากโปรแกรม Photoshop นะครับ เริ่มที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ ตรงนี้เลือกสร้างที่ 1040 คูณ 1040 หน่วยตรงนี้เป็นพิกเซลนะครับ แล้วก็ Resolution 72 นะครับ Color Mode เป็นงานแสดงทางจอ RGB นะครับ อันนี้เราจะส่งทาง LINE หรือโพสต์ Facebook ก็ได้นะครับ กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่กระดาษมุมพับๆนี้นะครับ เลือกกดไปหนึ่งทีนะครับ สร้าง layer ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกสี อันนี้พี่จะเลือกพื้นเป็นสีดำนะครับ เมื่อได้พื้นสีดำแล้วเราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ Alternate Delete จากนั้นพี่ก็จะพิมพ์คำที่พี่จะใส่นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ นี้พี่เลือกฟอนต์อันนี้นะครับ เลือกที่ 500 นะครับ จากนั้นพี่ก็ Ctrl J นะครับ Ctrl J Ctrl J นะครับ ตัวนี้พี่มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่งขาดไปตัวหนึ่งนะครับ Copy สำหรับตัวนี้นะครับ พี่เลือกที่ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Edit Transform แล้วก็มาที่ Flip Horizontal นะครับ มันก็จะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับ เราก็ขยับให้มันชนกันนะครับ โดยการใช้จับเลื่อนมาหรือจะใช้ปุ่มสามเหลี่ยมที่มันชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวานั่นนะครับ ตรงนี้ก็ขยับให้มันไปชิดกันนะครับ สำหรับตัวตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกนะครับที่ layer อันนี้นะครับ เลขนี้ แล้วก็ไปที่คำว่า fx ไปที่คำว่า gradient นะครับ มาที่ gradient เราก็มาคลิกตรงที่ฟันเฟือง แล้วเลือกคำว่า metal นะครับ กดโอเคไปนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ตรงคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Copy Layer Style ครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ Paste Layer Style นะครับ ตัวนี้เลือกที่ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Paste Layer Style อันเนี้ยตัวพวกเนี้ยสีมันจะเหมือนกันหมด แต่พี่จะเข้าไปใหม่นะครับ เข้าไปที่ FX แล้วก็ไปที่ Gradient Overlay เนี่ยนะครับ เราจะทำให้การหักเหของแสงไปอีกด้านหนึ่งคือสีจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เราก็คลิกโอเคไป ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ไปที่ FX แล้วก็เลือก Gradient Overlay นะครับ แล้วก็ปรับตรง Angle เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับได้นะครับ เราจะปรับทางนี้หรือจะปรับทางนี้ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ อันนี้พี่ชอบตรงนี้แล้วพี่ก็โอเคไปนะครับ ส่วนตัวนี้ มาเลือกที่ตรง layer นี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ เราก็ไปที่ Gradient Overlay นะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นมาตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ พี่จะเลือก Gold นะครับ เลือกเป็นสีทองครับ แล้วพี่เลือกตรงนี้มันเป็นขั้นๆแบบนี้เราสามารถปรับได้นะครับ ปรับเพื่อไม่ให้มันเป็นขั้นๆนะครับนี่พี่พอใจตรงนี้แล้วพี่ก็คลิกโอเคไปนะครับ โอเคนะครับไอตัวนี้ตรงนี้มันมาเกยกันอยู่ พี่ต้องการให้ตัวสีทองเนี่ยมันอยู่ข้างบน พี่ก็เลือกหยิบมันขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้น พี่ก็เลือกใส่ตรงนี้พี่ก็ไปหาดาวน์โหลดมานะครับ จากในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ อันนี้พี่จะใส่เป็น layer ข้างบนเลยนะครับ ให้เขาแบบ ปลิวให้เขาแบบอยู่ข้างบนนี้นะครับ มันจะได้เห็น ถ้าเราจะเลือกปรับให้มัน soft ลงหน่อย ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ระหว่างตัวนี้เป็น layer ที่3ตัวนี้ เป็น layer ที่2พี่ต้องการเอา layer นี้มาไว้ใต้ layer ที่3นะครับพี่ก็ดึงลงมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ขยับ จากนั้นพี่ก็เลือกตัว cursor นะครับ มาพิมพ์ คำว่า Happy Happy New Year นี้นะครับ เมื่อได้ฟอนต์มาแล้วนะครับ เราก็ไป เราเลือกตรงคำว่าตรงนี้นะครับเลือก layer ตรงนี้แล้วก็ไปที่คำว่า FX นะครับ ก็มาที่คำว่า Gradient Overlay แล้วตรงนี้พี่ก็จะเลือกเป็นสีทองอย่างเดิมนะครับ จากนั้นพี่ก็คลิกโอเคนะครับ แล้วตรงนี้สำหรับตรงนี้พี่จะใส่ Outer Glow ให้กับเขาด้วยนะครับก็เลือกตรง Outer Glow เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกความฟุ้ง เลือกขนาดว่าเราต้องการให้มันฟุ้งขนาดไหนนะครับ นะครับ สำหรับสีพี่จะเลือกเป็นสีขาว ครับ พี่ก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะพิมพ์ชื่อคนที่ส่งการ์ดนะครับ ก็เป็นชื่อช่องของพี่เองนะครับ ตรงนี้ถ้าสีขาวเลยมันก็จะดู เด่นเกิน เราก็เบรกเขาซะหน่อยนะครับ พี่จะใช้สีเทาๆครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำการ์ดปีใหม่นะครับ การ Happy New Year 2022 ที่เป็นรูปหัวใจอยู่นี่นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ ถ้าจะทำไปส่งไลน์หรือจะโพสต์ทาง Facebook ให้เซฟเป็น JPEG หรือไม่ก็ PNG นะครับ สวัสดีครับ